โอ้ กับยาสามไงมาป่าไงได้เข้ากะว่านี่ค่ะ
ตั้งบ่ได้
แค่ไตนี่ก็มีอะ ไปลงยาหั้น เนี่ย ไตอะวันเนี่ย แม่น้องบ่สู้ล่ะ มันก็ได้นี่
เนี่ยครับ เขาจะเอาจำตาไงละป่าตัวเก้าอี้เนี่ย
โอ้ย ว่าตัดป๋าใหญ่ ป๋าใหญ่ไปเร็ว
น้ำแห้งน้อยก่อน มันมีที่ตั้งดีจ้ะ
นึกว่าพวกหวานเข้าอยู่ก็
ได้สองตัว
มันเข้าจ๋ำ
เออ ก็จ๋ำตั้งกับจะดี
แกงใส่ผักบุ้งจ้ามาดู
เออ ผักบุ้งจับอ่ะ
มกไปเอาอีแน่เนาะ เฮาก็คือว่าบ่ได้ แต่เขาได้ตัวใหญ่ออกไปหั่น จับไปเนาะ ควายมันกะ ก็พอแบบจับไปคุณมันบ่ได้อีกของมันเลี้ยง น้ำมันเกี่ยวเนาะ มันเลี้ยงเนาะ ตั้งบ่ได้อะ ของหยกแม่ ปลาใหญ่ ใส่แม่ น่าถึงนั่งกันเนาะมันยกหน้าเนี่ยมันบ่แป้ง
คุณแดงแกแหละนั่น
แทงแกหลายก็โอ้ยเต็มกระติกแล้วนะ มาเหมือนนะครับนี่
นี่จะไป
เจ้า
กุ้งหมูมีอ่ะ โอ้ย ก็ถ่ายดิ
คุณรู้เขาได้ก็ลงเยี่ยมเขาตะกี้
ตุ่มจีน้าแม่ปุ่นนะ
เจ้า
ไปมาตะกี้ครับบอกเขาได้กันน้ำมันเจียวแก
ไม่เกี่ยวนะ
น้ำแห้งแก
มาเขาเกิงเอา
มันผมเจ้านะ
เกิดเอา
มันไหนเข้าดีนะเนาะ
นี่ทำมาจะมอจะมา
หาสิ
คุณนกเขียนมันนะ
ตุย
เฮ้ยมันนกไปนั่งนั่น
โอ้เพียวยาจ้า
ยาขนาดไม่หยัง
เอาน้ำใส่น้ำ
เสียงคะแนน
จำน้อย จำใหญ่แล้วได้ตั้ง จำซอกสองซอก ซอกไป
ซิวตรงนั้นเนาะ
ซิว
เก่งกับซิวลุยนะ
หนัก
นี่ไง
มันดูกับใครข้าง อย่างภาษามือนี่ มาเป็นพ่อแม่กับมอบไปด้วย
ตัวใหญ่ที่หันแดงก็มาเจ้าเราตัวใหญ่ที่มาได้ น้องไปประชุมอสมนะ แต่พอแล้ว
บางวันก็มาเข้าก็จะได้แล้วนะ อีวันค่ะ ก็ผมอ่ะ มาถึงวันนะ
ว่าเลย
ถ้าไม่ได้ไปไหนก็มาถึงวันอ่ะ
ว่าตะวันนี่ไปสถาน
มันหอม
มันหม้อเนาะเนาะม่วง
นะ
มันเข้า
บขาดมือก็ดีละเอีย
จำสีแดง ลองก่อน
ปลาหูยาไปเลยนะยาแล้วนะ
ฮะ
เออ ลงไปลึกก็น้ำเกี่ยว นี่ก็หือขึ้นนี่นี่ เกี่ยวน้ำเกี่ยว
โอ้
ทีเลย
ดู
อืมอืม
กัดทูกำในป่านี่
น่ะ อืม
เราให้เข้าก็เข้า
เจ้ามันเย็นด้วยนะ
น่ะ เจ้ามันออกมาเล่นตัวตั้งตัวอย่างอีเนี่ย แล้วมันมาถ้ามาก็จะเนี่ยถ้าบ่มาก็โยกถึงงากำเสียไปเช้าสาวพุ่น
นี่
เอาไว้ก่อนนะแหกหมัน ตัวน้อยจ้ะมัน
เป็นไงคะ
ใหญ่สมอ
มันเจ้ามันมา
ตั้งชื่อใส่จะไม่ตั้งละ ใส่ตุ๊ดนั่นละ ไหนก็
โยมอันนั้นน่ะล่ะผ้าฟางนั่นล่ะผ้าลีนั่นล่ะ
นั่นบ่ได้อีก นั่นบ่ได้อีก
ไหน ที่ได้ตั้ง
ไหนแล้วนะ
เกิดเอา
เดี๋ยวไปดูอีกเจ้าครับ
ก่อนนี่
นี่ก็ได้เปรียบกว่านี้นี่
<laughs>
หันฝาอยู่
แต่เจ้าเอาจำใหญ่มามันเข้าน้ำเหมียงมาได้ นี่นี่หันละเห็นไหมไหน
ไอ้ง่อยไปเอาจับน้อยมั้ยเหรอ
เออเลยว่าเอาจำน้อยมา
อ๋อมันก็ จัดหม้อเนาะ เลยอ่ะนั่นนะ
ขอยกเลยอ่ะ ขายม่วนนะปลาซิว
อ๋อนี่เอาไปขายครับ
ได้นักก็ได้ขาย ได้น้อยก็เอาไปกิน
ได้นักแล้วก็ได้หลายแล้วก็
มันบ่ได้ใส่จริง น้ำแข็งละลายหมดนะ
นี่นะ เอาไปจีตายจะด้วย
เขาตักใส่ตักใส่นะ
ดู
<laughs> ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ก็จะเลาะอยู่ในน้ำนี่ตัวโบะโบะโบะ ดูเข้าดู
โอ้โหกำนี้ เป็นป่าหมอจ้ะนะ
ปลาหมอก็มี
ลูกมันเนาะ
แกงเขาได้ไปหมดอ่ะ
เอาเล็กไปฝาดดู
มันมีคอนเวิร์ตน้อยหันเอาจังขึ้นไปก่อน
ที่ป่านะ บ่เคยเข้าไปสักแต่ครับ
ลายห้างเขาหันมันมีคอนเวิร์ตน้อยหัน
มันตัวใหญ่นะเนาะ
จบปะโป๊กอะ
อ๋อนี่ปลาโป๊กมันเป็นปลาซิวตัวนี้ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกที่นะครับ นู่นครับทางนู้นก็มีคนยกยอเหมือนกัน เยอะเลยครับ
โอ้โห โอ้
นี่ครับคนมาอยู่ตรงนี้กันเยอะเลยครับ
เอากุญแจกระเต้น
จำมันเรื่องหี
เลยนะลืมควาย
ไก่แล้ว
โอ้โห
น้อยแต่ละลุงก็ยังน้อยละ
พอมันเบียงบอก ว่าเขาไปถุงไปหน้าเลย
เสียงน้อยมาก
ซื้อบ้านแต่ก็ซื้อมากะที่เขาขายนั่นกะ
ไหน ใครพูดแล้ว
เจ้าก่อนหมอความหงนะ
นั่นน่ะบ่ฮู้ครับ
เดียวอยู่โรงเรียนมาเดียวมันอันนั้นไปละ
เมื่อกี้พอในเฟซเขาว่าน้ำ
เออหน้ามาใหม่
มันเวียงขนาดนั้นอีนะ
เออ
นี่จ่ายไปหน่อย
เจ้าพอ9 โมงแล้วเข้าหลาย เออมาเพ่ๆหน่อย หลายๆกะ
มอสักหน่อยเนาะ
เออ
นี่ป่าอย่างตัวน้อยนะ
มา ปลาซิว ปลาซิว
ป่าอย่างก็ได้ป่าเป็นจุดเป็นจุด
เออได้ปลาสลาก
สลาก
เออปลาตัวหลวงๆน่ะนะ ปลาสลาก ปลากระดีเขาห้องปลากระดีเนี่ยห้านะ
โอ้นี่เขาไปย่าห้ามันก็
เออปลากระดี
ตอนนั้นมันเอาตัวใหญ่เนาะย่าห้านะ
เออที่ปุ้งเขาหนักโมไต ปลากระดี ปนิดงาม งาม เออน้องเอาเฮอปนิดเหรอ เอออีน้อยมาเฮ้อเดี๋ยวเอาผูให้แม่ป้าก่อนเอาป่าให้แม่ เอาผูเออ
แลกกันก้า
เอาผูป่ามาให้แม่เอาผูไปให้ยายกำไปลูกไป โอ้ตัวน้อยแท้
ได้ค่ะต้องแลกกัน
เอาไป มันขาวป่าซิวมันมาเกาะคลอง
สามตัว นับ สามตัวนับเลย
อ่านี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะขอลาดตะกำ หน้าต่อนี่นะ ไอ้ละ คนผมขอตึง ตามมาได้หรอ มันตัวใหญ่แล้วจ้าตั้ง
นั่นเจ้ามาเหมือนตันครับ
เจ้าป้าเสือตัง
บตันเขาแฮมเหมอ
ไล่รอกัน
โอ้จ้าใจจ้านายงานตันกินเออมีเจ้า
มันจีมีเออมันจีมีเจ้า
เออมี
มันก็เข้าหมดนะแต่ว่ามันตัวน้อย
น่ะมันตัวน้อยเนี่ยก็เต็มใจว่ามันตัวน้อยเนี่ย
ไปปุ่นนะอันติเก้าซักนะ
ฮะ
ฮะ กวางค่ะออกมาตะลงก็ตัวน้อยน่ะ
ตัวน้อย
ไปเลยไปไกลๆนี่เขาจะยก
ยายก็ซักนะ
อันนี้นะติดตัวว่ามันเป็นปลาโป๊ก
จะได้เกิ้งเงื่งกั้งง่างมาเป็นกงุกก็จะ
เปิดเพลินเลย มีแต่น้ำแข็ง
น้ำแข็งเดี๋ยวขอน้ำแข็งกินเลยกัน
ว่า
ตัวน้อย
ไปใน
เขาทำหนังปัดสลักน้อย
แม่หน้าบัตรสลัก
ผิว หมื่นหมื่น หมื่น ตั้งก่อนเอ้า
เลี้ยง
อาศัยอยู่บ้านว่าง ฮักข้าวโพดกับฮักบ่ได้
เลยมาหาปลาเลย ก็ได้อยู่กัน
เต้นได้
กระสังมันงามเนาะ งานคนเดียวนะครับ
งั้น จืดมันถูกบ่นะ
นี่นะ งามขนาด
ตัวใหญ่น้อยปลาสลัก
โอ้ปลาซิวเป๊
ใส่คู่เนาะไปไกลๆไม่ตกน้ำไปยัก
โอ้พี่ไปถามว่าไอ้น้องเดี๋ยวเข้าคนเดียวคนโต
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่กันนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามคลิปต่อไปเลยเนาะ คลิปนี้ยาวพอสมควรแล้วครับ